กลับมาช่วงนี้ยายไหมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะพี่เป้ค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอาชีพของนักบิน หรือว่ากัปตันกันหน่อยดีกว่านะคะ
ครับ
อืม
คุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่หลายคนก็ใฝ่ฝัน
อาใช่
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ถึงแม้ว่าสายการบินจะเริ่มเปิดบ้างแล้วก็ตาม แต่จริงๆเนี่ยคือใครจะไปคิดล่ะคุณผู้ชมว่าอาชีพที่มั่นคงขนาดนี้ แล้วก็กะว่ากระช่วงเกษียณอ่ะมันต้องมีเงินเก็บเยอะแยะมากมาย
อืม ครับ
คือชีวิตจะสุขสบายนะคะ เช่นเดียวกันแขกรับเชิญของไหมวันนี้ค่ะ ก็เป็นกัปตันนะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะช็อกชีวิตนิดนึง
เจอโควิดใช่ไหม?
เพราะว่าใช่ค่ะอยู่ดีๆนะคะ
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะบินได้นะคะนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเขาก็เลยหันกลับมาทำธุรกิจออนไลน์ ใครจะไปนึกว่านักบินกัปตันกับธุรกิจออนไลน์เฮ้ยมันทำได้ยังไง แล้วก็มีรายได้เจ็ดหลักด้วยนะคะ
โอ้
แถมยังแบบว่าออกมาทำในช่วงช่วงวัยที่ใกล้เกษียณแล้วด้วย
โอ้โฮ
โอ้โฮ
อ๋อ
ค่ะ
พบกับแขกรับเชิญของใหม่เลยดีกว่าค่ะ คุณสรรเสริญสุภวิชยกุลนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
ค
ะ
ครับ
รับ
ขออนุญาตเรียกกัปตันนะคะ
ครับตามสบาย
โอ้โฮเชิญนั่งครับ
นั่งค่
นะครับ
เชิญครับ
ะ
โอ้ ก็ ก็ ก็ต้องบอกว่า
เป็นไงล่ะ
ช่วง ช่วงโควิดนี่คนทำงานด้านการบินนี่ลำบากจริงๆนะฮะกัปตันฮะ
ครับ
ทั้งกัปตันทั้งแอร์โฮสเตสเนาะ
ครับ
เออ ของกัปตันนี่ก็ตอนนั้นหนักขนาดไหนฮะ
ก็เรียกว่าออกมาจากบริษัทนะครับ <chuckles>
คือ คือเขาให้ออกหรือว่าเราออกเองเพราะว่าไม่มีบินฮะ
อ่าผมเข้าโครงการจำใจจากของการบินไทยมาครับเนื่องจากว่าเพื่อให้องค์กรอยู่รอดนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืมๆๆ
เราก็ออกมาจากการบินไทยตั้งแต่เดือนธันวาปีสองห้าหกสามครับ
ปีอ่า ปีสองห้าหกสาม
อืม
ครับ
ก็
ก็ประมาณ ส เกือบ สองปีเนาะ
เกือบสองปีละ
ค่ะ
ครับเกือบสองปีแล้วครับ
เออ ผม ผมได้ยินมาว่าคนที่ทำงานด้านเนี้ย เป็นแอร์โฮสเตส จะเป็นกัปตันเนี่ย ตอนนั้นเขาก็ปรับตัวกันเยอะเลย อย่างเช่น เพราะว่าหนึ่งคือรายได้สูง พอรายได้สูงเนี่ย วิถีชีวิตการใช้เงินเนี่ย ก็จะเหมือนกับคนรายได้สูง
อ่า
ครับครับ
แต่แต่พอโควิดมาปั๊บ รายได้หดหายกันไปหมด หลายคนก็ขายทรัพย์สินกันไปเยอะ
ครับครับก็
ทำนองนั้น
ก็อาจจะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อนักบินเนี่ยหรืออะไรเนี่ยจะมีเกี่ยวกับเอ่อเรียกว่าเอ่อ emergency situation อยู่เวลาเพราะว่าเราจะต้องมันก็ต้องมีการเตรียมการนะครับ
อืม
ค่ะ
ผมก็ต้องมีการเตรียมการในการที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาด้วยนะครับก็ต้องไม่ไม่
ครับ
อืม
ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรถึงขนาดนั้น
อา
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนเมานิดนึงแป๊บนึงพี่เป้ขออนุญาตขึ้นนะคะเบอร์โทร
ขออนุญาตนะฮะคุณกับ อาเชิญเชิญเชิญ
คิว อาร์ code นะคะแล้วก็ ไลน์ แอดนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยนะคะไหนๆก็กัปตันมาพูดคุยกับเราแล้วนะคะ
อืม
แอดไลน์ได้เลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้ธุรกิจออนไลน์จะทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยพลิกจริงๆนะคะถ้าไม่เชื่อแอดไลน์สแกน คิว อาร์ code และอย่าลืมส่งสติกเกอร์นะคะหรือว่าพิมพ์เลขห้าก็ได้นะคะที่ ไลน์ เอ พี พี ห้าเก้าเก้า แอดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
ฟังเรื่องแล้วจะเพลินต่อค่ะพี่
เออ
ครับกัปตันอายุเท่าไหร่นะขออภัย
เป้
ตอนนี้อายุ ห้าสิบแปด ปีแล้วครับ
ห้าสิบแปดปี
อืม ยังยังดูหนุ่มอยู่เลย
<chuckles> ขอบคุณครับ
ใช่ยังดูหนุ่มมาก
<chuckles> ห้าสิบแปดปีจริงๆก็เตรียมที่จะ
ใช่ใช่ครับ
retire แล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ตอนนั้นตอนที่ออกมาก็ ห้าสิบหก ปีกว่าๆแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ เป็นเป็นนักบินมากี่ปีคะ
อ๋อ
เป็นนักบินของสายการบินไทยสายการบินแห่งชาติมา สามสิบ ปีครับ
อืม
สามสิบปีนี่สามีคุณโอนี่เขาก็เอ
ลูก จริงเหรอ
อเขาก็นักบิน
<laughs>
ค่ะ
การบินไทยเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ๋อ
เออน่าจะรู้จักกันนะ
น่าน่าจะรู้จักว่า
อาน่าจะรู้จักกัน
เออ
<chuckles>
ค่ะ
เออ
แล้วแล้ววันที่แบบว่าจากเป็นนักบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องแบบพอหยุดปั๊บหยุดอาศัยอาชีพนี้ที่ทำมาหลายปีมากตอนนั้นรู้สึกยังไงอะแวบแรก
ก็
ก็จริงๆก็รู้สึกว่าเอ่อใจหายนิดหน่อยนะครับคือ
อืม
ค่ะ
ว่าเราเป็นนักบินเนี่ยเราก็อยากจะขึ้นไปบิน
ครับ
ค่ะ
แต่พอเราไม่ได้บินเนี่ยเราก็คิดว่าเออเราไม่รู้จะทำอะไร
อืม
เราก็อยู่ว่างๆมา เจ็ดแปด เดือนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็พอดีก็ได้มาพบได้มาดูเจอรายการรายการหนึ่ง
อืมอืม
ค่ะ
ซึ่งอ่าท่านอาจารย์สวยอะบอสสวยท่านก็มาออกรายการอยู่ เราก็สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอ่อเป็นแม่ค้าขายแซนด์วิช
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ทำมีรายได้อยู่แค่ สามร้อย บาทต่อวันเนี่ย
อืม
ครับ
ทำไม สาม ปีให้หลังเขาถึงมีรายได้เดือนละ สี่ห้า ล้านนั้นเป็นไปได้อย่างไรผมก็สงสัย
อื
ตอนแรกเชื่อไหมตอนแรกกัปตัน
ม
ทีแรกไม่เชื่อครับทีแรกไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
เชื่อไหมไม่เชื่อนะ มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่มันเป็นไปได้ยังไงครับ
เออมันดูเหมือนเรื่องหลอกเนาะพูดถึงอะเนาะ
เออแล้วอะไรเป็นจุดตัดสินใจที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะลองแล้ว
ครับ คือ คือการที่เราผมมองนะว่าคนที่อายุใกล้ หกสิบ เนี่ย
ค่ะ
ในในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนคนอายุ สี่สิบ คือมัน
อืม
อืม
สามารถที่จะทำอะไรได้อีกหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เลยลงมาลองเรียนดูซิว่าคลาสเรียนเนี่ยสามารถที่จะเสริมสร้างเราได้ยังไงเกี่ยวกับคลาสออนไลน์เนี่ยก็เลยลงไปเรียนดูพอเรียนไปเรียนดูแล้วก็พบพบว่าเออคลาสเนี้ยเขาเหมือนกับว่าพร้อมหมดจริง
ค่ะ
ๆคือผมมองว่าถ้าเกิดเราจะเข้าไปไปเรียนแล้วเนี่ยเราได้อะไรบ้าง
อืม ครับ
คุณมีเกี่ยวกับว่าบริษัทเนี่ยก็ดีการตลาดก็ดีแล้วก็สินค้าก็ดีแถมผลตอบแทนดีทำไมผมจะไม่ไม่ทำผมมาคิดอย่างนี้
อืม อืม
อุ๊ยแล้วสังคมตอนนั้นว่ายังไงอะคะกัปตันเพราะว่าเพื่อนฝูงก็ดีหรือว่าแบบเอ่ออาจจะคนที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมองว่าเฮ้ยจากกัปตันนะมาทำออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเออภาพมันอาจจะแบบ
เออ ยากไหม
เนาะ
เออ
ไม่ไม่ยากนะแต่เพียงแต่ผมเนี่ยคือถ้าเกิดเราเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วนะ
ค่ะ
อืม
เราก็สามารถที่จะศึกษาอะไรก็ได้ครับ
อืม
จริงๆมันจริงๆนะผมเนี่ยเริ่มจากเมื่อ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วผมไม่มี Facebook ด้วยซ้ำ
อ๋อ
จนณปัจจุบันเนี่ยผมมีทุกช่องทางโซเชียลแล้ว
โอ้โห
อ๋อ
เออคือเป็นคนไม่เล่นไม่เล่นออนไลน์อยู่แล้ว
ไม่เล่นอะไรเลยไลน์
ค่ะ
อืม
นี่มีไว้ ตอบตอบโต้
ก็จริงอะ
เออ
<chuckles>
เนาะปกติก็คือบินตลอดมันอาจจะไม่ได้มีช่วงเวลาที่
อา
ครับ
ฮะครับครับ
แบบว่าจะมาอย่างนั้นที่
แต่แต่จริงๆฟังกัปตันเนี่ยนะ
อือฮึ
กัปตันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะ เพียง เพียงแต่ว่าพอ พอเกษียณแล้ว แต่ยังไม่ หกสิบ อะ ก็เหมือนไม่มีอะไรทำ บางทีมันก็รู้สึกเหงาอะ
อาครับเหงาครับใช่ใช่ใช่ครับครับ
ใช่ไหมมันก็เหงาอะมันก็ อ้าว ถ้าอย่างงั้นลองมาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็มีรายได้ return ด้วยดีกว่า
ครับครับครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ทีนี้พอมาเรียนรู้แล้วกัปตันค่ะสิ่งที่เราได้กลับมาจากจากออนไลน์เนี่ยมันคือไงมันแตกต่างจากอาชีพเดิมยังไงโอเคเรื่องของเงินไหมหรือว่าเรื่องสังคมเรื่องทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆผมว่าผมมองว่าได้ครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวมาเลยนะครับสำหรับ
อืม
อืม
มาทำงานที่เนี่ย
ค่ะ
คือทุกคนรักกันนะแล้วก็มีมีแต่ให้อะมีแต่ต่างคนมีแต่อยากจะให้ซึ่งกันและกันน่ะอะไรเงี้ยคือมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะ
ครับ อืม ครับ เอ๊ กัปตันบอกว่าปกติก็เป็นแต่นักบินต้องคำนวณต้องควบคุมเครื่อง <chuckles> แต่พอมาออนไลน์นี่มันคนละแนวคนละโยชน์
อืม อืม
เออคนละทิศคนละทางเลยอะ
เลยนะ ต้องมา เพราะเฟซบุ๊กก็ไม่เคยมี
อืม
อืม
ใช่ๆ
ก็ต้องมาเปิด เฟซบุ๊ก Instagram TikTok มีด้วยไหมฮะ
อา
TikTok มีไหมคะ
เนี่ย
มีครับ
โอ้
โอ้โ
มีครับ
โหมาครบ
โอ้โฮ
ฮ
แล้ว
ปรับตัวยากไหมอะคะ?
ไม่ยากครับไม่ยากจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อที่โรงเรียนเนี่ยเขาสอนหมดนะครับทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะศึกษาและเรียนรู้ได้ตลอดเวลาครับเรียนกันเอาเรียกผมผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเรียนกันจนหัวบวมอะ
อืม
อืม
โอ้โห แต่ชอบอยู่แล้ว ชอบที่จะเรียนรู้
ใช่ๆศึกษาครับชอบศึกษา
อาแล้วเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นนักบินหรือว่าอยู่ในทีมเราเพื่อนสนิทเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำงานสายการบินมีแบบว่าเฮ้ยมาแบบเรียนรู้ด้วยไหมกัปตัน
อืม
ก็มีอยู่ครับมีอยู่สองสามท่านครับนะที่ที่
อ๋อค่ะ
อืม
ที่มาอยู่ในทีมด้วยกันครับ
อืม
ครับ
ครับ
อืม
อยากทราบผลลัพธ์อะ นานไหมฮะ เราเริ่มต้นจากศูนย์ แล้วมาเริ่มที่แบบค้าขายได้ เริ่มเห็นผลลัพธ์ เริ่มเห็นเงิน
ก็ผมทำมา เจ็ดแปด เดือนเนี่ยผมก็ทำยอดขายถึงเกือบ แปด ล้านนะครับ
โอ้โฮ
แล้วณปัจจุบันผมก็มีรายได้อยู่
โอ้โฮ
หก หลักแล้วนะครับตอนนี้
เดือนละหกหลักนี่คือรายได้เข้าบัญชี
ครับ
คุณพระ
ครับครับ
แล้วขายได้ยอดขาย แปด ล้าน เจ็ดแปดเดือนเองเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับครับ
ไม่น่าเชื่อจากคนที่ไม่เคยทำเลยนะ
เฮ้ย
โอ้
มันมันได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอ
จริงครับจริงครับ
นี่ไงดูตัวเลขสิ ยายไหมดูตัวเลข
นี่ นี่
เจ็ดแปดเจ็ด
<laughs>
เท่าไหร่อ่ะ
เออโฮ
โอ้โห เจ็ดล้านแปด
อะฮะ
เจ็ดแปดเดือน
เดือน เดือนแรกที่เราทำมี return ไหมฮะ
เออ
หรือว่าเดือนแรกยัง ยังศูนย์อยู่ ยังติดลบอยู่
คืออย่างนี้ครับถ้าเกิดเราเนี่ยเรียนรู้
ค่ะ
แล้วลงมือทำแล้วกลับมาส่งต่อได้แสดงว่าคุณอยู่ในและทำได้จริงๆ
อืมใช
ใช่ไหมเพราะสมมุติว่าเราเรียนเราเรียนรู้อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเราลงมือทำแล้วแต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะไปส่งต่อได้แสดงว่าเราไม่ได้รู้จริง
่
ส่งต่อในที่นี้หมายถึงว่า
กลับไปสอน
อ๋อ
ไอ้สิ่งที่ที่ที่เขาสอนมาได้
โอเค
ณตอนนี้คือกัปตันก็คือถ่ายทอดความรู้ด้วยเหรอคะกัปตัน
ได้แล้วครับ ครับ
เจ๋งมากเลย
ส่วนตัวของกัปตันเองเวลาถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยถ่ายทอดเรื่องอะไรกัปตันสอนอะไรบ้าง
ครับ เออผมผมสอนอยู่หลายอย่างนะผมสอนเกี่ยวกับการเอ่อเปิดระบบหลังบ้านนะครับถ้าถ้าเกิดพูดพูดในนี้ก็คงอาจจะต้องอธิบายไป
อืมอืมอืม
อีกเยอะนะแล้วก็สอนเกี่ยวกับอ่า
อืมๆๆ
เกี่ยวกับแผนด้านกำไรรายได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือ
โอ้โฮ
อืม
คือก็จะมีแบบวิชาให้เราสอนนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า อันนี้คือวิชาหลักที่กัปตันวันเนี้ยจะมาประชาสัมพันธ์ให้แฟนๆรายการ The People Show รับทราบ
อืม
ใช่ไหมฮะมีวิชาอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ คือที่ผมได้เรียนมานะครับก็คือเอ่อมีหกเสาหลักในการสร้างเพจนะครับวิชาแรกนะครับวิชาที่สองก็คือเราจะสอนให้การยิง
ค่ะ ค่ะ
ad นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็วิชาที่สามก็คือเกี่ยวกับเป็นแนวทางธุรกิจที่รุ่นพี่ส่งต่อให้ลูกน้อง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมี ไอ จี TikTok ตกแต่งภาพด้วยนะครับ
อ
โอ้โหนี่นะฮะ
ื ม
อืม
นี่คัมภีร์แม่ค้าออนไลน์ Instagram นี่ก็สอน
เฟซบงเฟซบุ๊กมาหมดเลย
วันที่สี่สอน Instagram
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่า วันที่ห้า TikTok Marketing
ใช่ครับเราไม่จำเป็นต้องเต้นอะไรแต่เราก็สามารถหารายได้จากแพลตฟอร์มนี้ได้ครับ
ค่ะ จริงหารายได้ใน
ครับ
อืม
สไตล์แบบว่าคนที่แบบเริ่มต้นใหม่
ใช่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 
ครับ
นะคะ แล้วก็ไม่มีประสบการณ์พื้นฐานเลย
ใช่
ทีนี้รวมทั้งหมดกี่วันคะกัปตันที่เราต้องเรียน
ครับ หกวันหกวิชาครับ
ค่ะ
ครับ
เรียนแบบออนไลน์
ใช่ครับเรียนในระบบ Zoom ครับ
อ๋อ เรียนซูมนะท่านผู้
อ
ครับ
ชมอยู่
ืม
ครับ
จังหวัดไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าท่านอยากจะเรียนรู้เรื่องออนไลน์ก็สมัครเข้ามาเท่าไหร่นะฮะวันนี้
คลาสนี้จริงๆแล้วเนี่ย เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับแต่พิเศษสำหรับรายการ
ค่ะ
People Show นะครับก็คือ เก้าสิบแปด บาทครับ
อ
อื
ื
ม
ม
แต่สำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกเนี่ยที่ติดต่อมานะครับก็มีสิทธิ์ได้เรียนฟรีนะครับติดต่อมาที่ แอท เอ พี พี ห้าเก้าเก้า นะครับ
ค่ะ
หรือ แอท เอ พี ห้าเก้าเก้า นะครับหรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สอง แปด สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปดสอง
ค่ะ
สอง แปด สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หรือทักสติ๊กเกอร์มานะครับแล้วหรือพิมพ์เลขห้ามานะครับอย่าลืมนะครับร้อยท่านแรกเรียนฟรีครับ
อืม โอ้โห
เฮ้ย เพราะฉะนั้นเลยดีเลยนะคุณผู้ชมขาเราจะได้รู้ว่าเราเหมาะหรือเปล่า เขาสอนอะไรยากเกินไปไหม
อืม
หรือแบบอันนี้มันไม่ยากเกินความสามารถหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็โทรเข้ามานะคะ หรือว่าทักส่งสติกเกอร์ไลน์แล้วก็ add ไลน์มาได้นะคะ ร้อยท่านแรกเรียนฟรีนะคุณผู้ชมเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยนี่แหละมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆ
ครับ
ทีนี้พอพอวันหนึ่งพอวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จแบบนี้ในสายธุรกิจออนไลน์อะไรเงี้ยกัปตันคาดคิดมาก่อนไหมว่าจริง
อืม
ๆ แล้วคนคนที่อ่ะวัยใกล้เกษียณก็สามารถทำได้ คนที่แบบไม่มีความรู้ด้านออนไลน์มาก่อนเลย ไม่มีแม้กระทั่งแบบ Facebook หรือว่า Instagram ก็มาทำธุรกิจตรงนี้ได้
ผมคิดว่าอายุเนี่ยมันไม่ได้สำคัญนะครับว่าใครจะอายุน้อยอายุเยอะหรืออะไรต่างๆแต่สำคัญว่าเรามีความมุ่งมั่นไหม
ค่ะ
อืม
ที่จะทำในสิ่งนั้นถ้าเกิดเรามุ่งมั่นในทำในสิ่งนั้นผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ
อ
อืมนี่กัปตันเป็นกัปตันเป็นนักบินมา
ื ม
สามสิบ ปี เชื่อว่า skill ด้านงานขายเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์
เออเพราะว่าเพราะว่าคุย
ใช่ไหมฮะ
ถึงติดลบถึงติดลบ
แต่กับเครื่อง
ถึงติดลบนะฮะนี่คือคนที่เป็นอยู่กับเครื่องบินมา
อ่ะ
สามสิบ ปีอ่ะ
อืม
พูดก็ไม่ได้พูดกับเครื่องบินด้วย
ใช่
แต่นี่เป็นงานขายที่ต้องมาแบบใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้ยังทำได้แล้วรายได้ เจ็ดแปด เดือนนี่เกือบ แปด ล้านอ่ะ
เออ
โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อนะ สุดยอดจริง
ไม่น้อยนะคุณ
ๆ
เยอะนะ ถามนิดหนึ่งค่ะ อย่างงี้เนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยรายได้เนี่ยเกือบจะเท่าตอนที่บินเลยไหมคะ หรือว่าได้มากกว่าน้อยกว่ายังไงคะ?
อ๋อคงยังไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ถ้าเกิดผมทำต่อไปยังอยู่ในเอ่อระบบเขาเรียกว่าอยู่ในระบบคือทำงานต่อเนื่องไปเนี่ย
ค่ะ
อืม
ผมคิดว่ารายได้ต่อไปเนี่ยแซงรายได้ของนักบิน
โอ้โฮ
อ
แน่นอนครับ
ื
ดูสิครับ
ม
เอ่อ โทษนะครับ ได้ชักชวนคนในครอบครัว
เออเออเออ
เอ่อ เข้ามาอยู่ในแวดวงออนไลน์ด้วยไหมครับ?
ก็ชวนมาทั้งหมดเลยครับ
นี่ไง นี่ไง
แล้วที่บ้านพอเห็นเราสำเร็จอย่างนี้เขาก็คือแบบว่ายินดีที่จะเดินตามเราไหมกัปตัน
<laughs> ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
อ
อืม
ื
แล้ว แล้วชวนมาเขาบอกว่ายากไหม?
ม
เขาก็บอกว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเริ่มต้นได้มันก็จะมีอะไรทำต่อแต่ไป
ค่ะ
อืม
ได้นะครับไม่ไม่ได้ยากอะไรครับ
ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ เฮ้ย ผมถามนิดหนึ่ง คือผมก็พอทราบมาเนี่ยนะครับว่า ธุรกิจนี้เนี่ยก็มีลักษณะแบบขาย
อืม
เพราะว่าเขาก็มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
กับลักษณะของแบบทำงานกันเป็นทีม สร้างเป็นทีมขึ้นมา ของกัปตันเน้นแนวไหนครับ?
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราสร้างทีมแล้วก็ขายด้วยคือจริงๆทุกอย่างเนี่ยมันทำประกอบไปกันไปหมดนะครับไม่ใช่
ค่ะ
เออ
ว่าเราไปจะไปเดินขายอย่างเงี้ยเป็นมันไม่ไม่ได้หรอกครับมันจะต้อง
อืม
อืม ๆ
มีมีทีมถ้าเกิดสมมุติเราจะขายขายของพันชิ้นเนี่ยโดยที่เราไปขายคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
อ้อ ยากๆ
นะ
อืม
อืมแต่
อืม
ถ้าอือฮะ
ขายก็ขายออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับขายออนไลน์
ทุกอย่างออนไลน์หมดเลย
ออนไลน์หมดเลยครับ
ทีมก็ทีมอยู่ในออนไลน์
ครับครับใช่ใช่
ใช่ไหมครับขายก็ออนไลน์อีก
ใช่ใช่
แล้วถ้าอย่างวันนี้ใหม่อาจจะโอเคมีสินค้าของใหม่อยู่แล้วอาจจะขายเสื้อผ้าอะไรแล้วก็อยากเรียนรู้ในการทำ
อืม
ครับ
ออนไลน์เพิ่มเติมในการทำตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาเรียนได้
มาเรียนได้เลยครับ
หรือบางคนที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองเราก็มีสินค้าให้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อื
อื
ม
มนี่นะครับ
ยังไงเราก็ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องอะเนาะพูดถึงอะเนาะพี่เป้เนาะ
นะอ้าว ย้ำ ย้ำช่องทางติดต่อหน่อยยายไหม
ดีเลยค่ะวันนี้นะคะไหนๆก็กัปตันมาแล้วนะคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดที่พูดนี่คือเรื่องจริงหมดเลยแล้วก็จากประสบการณ์จริงนะคุณผู้ชมหกวันหกวิชานะคะวันนี้เนี่ยนะคะก็จะสอนทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการยิง
อืม
ad การทำ Facebook ไอ จี นะคะ TikTok นะคะสอนเบื้องหลังและตัวกัปตันเองก็จะมีการคำนวณเรื่องอะไรนะคะกำไรหรืออะไรนะที่กัปตัน
กำไรรายได้ครับ
เออ
อืมอันนี้แหละพีคตรงนี้แหละคุณขานะคะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบนี้กำไรเราได้เท่าไหร่รายได้เราเท่าไหร่นะคะ
อืม
add ไลน์มาได้เลยค่ะที่ขึ้นให้ด้านหน้าจอนะคะ แอท เอ พี พี ห้าเก้าเก้า นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วรบกวนทักสติกเกอร์นะคะหรือว่าส่งหมายเลขห้ามาก็ได้นะคะหรือว่าโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สอง แปด สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง นั่นเองนะคะวันนี้หนึ่งร้อยสายแรกหรือว่าหนึ่งร้อยท่านแรกเรียนฟรีไปเลยค่ะ
อืม อยากให้กัปตันฝากข้อคิดอะไรให้ท่านผู้ชม The People Show หน่อยครับ
ค่ะ
ก็อย่างนี้ก็แล้วกันครับคนเราเนี่ยนะล้มแล้วเนี่ยเราก็ลุกขึ้นมาได้เราถ้าเกิดเราเนี่ยตั้งใจทำอะไรจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
สู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยคุณสำเร็จได้แน่นอนครับ
โอ้โฮ เก่งมาก
อืม
ๆ ฟังแล้วเรามีแรงฮึดนะ
ใช่
มีพลังใจนะวันเนี้ยนะ กัปตัน เอาจริง ๆ แกก็ไม่ได้ลำบากอะไรหรอก เพียงแต่ว่า นะ ในวัยเกือบจะ หกสิบ อะ มันยังมีแรงอยู่อะ
โอ้
ครับครับ
จะไปนอนเป็นเลี้ยงหลาน มันก็รู้สึกแบบเหงาอะ
<laughs>
แล้วคือข้อดีของออนไลน์คือไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่อะคุณผู้ชมเราก็สามารถทำไปได้มันไม่มีอายุของการทำงานมันไม่มีการเกษียณนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้
เออใช่
อืม
โปรโมชั่นพิเศษหนึ่งร้อยสายแรกที่โทรเข้ามานะคะหรือว่า add ไลน์มาได้นะคะที่ เอ พี พี ห้าเก้าเก้า ค่ะเรียนฟรีไปเลยหกวันหกวิชานะคะที่สำคัญก็คือจะได้พบกับแบบว่ากูรูที่แบบมีความสามารถแล้วก็เก่งและมีประสบการณ์เรื่องของการสอนออนไลน์ยิ่งบอสสวยนี่หูเขาบอกว่าเป็นตัวแบบ
จริงครับ
top เลย top form เลย top form เลย
ตัวท็อปเลยครับ
อา
ฉันบอกเลยนะคะ
โอ้โฮ
ค่ะ
อย่าลืม add เข้ามานะคะหนึ่งร้อยสายแรกนะคะเรียนฟรีเนาะ
ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ กัปตันสรรเสริญ ศุภวิชยกุลครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ